มีใครที่นี่ยังไม่รู้จักดาวิดบ้างไหมคะ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ กษัตริย์ดาวิดเป็นบุคคลที่คริสเตียนพูดถึงมาก แล้วก็ถูกกล่าวถึงค่อนข้างเยอะในพระคัมภีร์รวมทั้งมีสดุดีนะคะ ซึ่งดาวิดเป็นผู้ที่บันทึกเอาไว้ด้วยว่าเขาเป็นยังไงเป็นมายังไงตลอดทั้งชีวิตของเขาด้วย รวมทั้งในยามที่เขาทุกข์ยากลำบาก ช่วงที่เขามีความสุขสบายมากขึ้น เขาก็มีการเขียนเพื่อเป็นการพรรณนาถึงความรู้สึกข้างใน แต่การเขียนของเขาแน่นอนว่าไม่ใช่ว่ามาจากแค่เขาคิดขึ้นเอง แต่พระเจ้าทรงดลใจเขาด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นคำที่ดาวิดเขียนเอาไว้หลายคำเราจึงสามารถที่จะนำมาประยุกต์นำมาใช้นำมาเรียนรู้ได้เช่นเดียวกัน ในหนังสือสดุดีนะคะ อย่างที่บอกไว้ดาวิดเป็นผู้ที่บันทึกสดุดี ดาวิดได้กล่าวเอาไว้ในบทที่ 36 ข้อที่ 5 นะคะ สดุดีบทที่ 36 ข้อ 5 ได้บอกไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ในฟ้าสวรรค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ไปถึงเมฆ นี่คือสิ่งที่ดาวิดตระหนักอยู่ข้างในใจ แน่นอนสมัยก่อน ความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างจำกัด ดาวิดอาจจะไม่รู้ว่านอกเหนือจากท้องฟ้าและเมฆมันยังไปได้ถึงอวกาศ แล้วก็ไกลกว่านั้นอีกเยอะสำหรับเขาสิ่งที่สูงมาก โดยเฉพาะไม่มีมนุษย์คนใดในยุคนั้นสามารถที่จะบินได้ เขารู้สึกว่าท้องฟ้าสวรรค์มันสูงเหลือเกิน ไม่สามารถที่จะเอื้อมให้พ้นปลายนิ้วได้นั่นคือความรักของพระเจ้า นั่นคือความสัตย์ซื่อความมั่นคงของพระองค์ที่มีในชีวิตของท่าน ความรักความสัตย์ซื่อความมั่นคงความดีของพระเจ้าทำให้ดาวิดสามารถที่จะผ่านพ้นหลายต่อหลายสิ่งมาได้หลายครั้ง และดาวิดถือเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าได้เรียกเอาไว้เลยว่าเป็นคนที่ได้ดังใจพระองค์ ดังนั้นเรามีความจำเป็นอย่างมากนะคะ ที่การดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนของเราจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงมากยิ่งขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ได้อยู่ในสมัยพันธสัญญาเดิม เพราะในสมัยนั้นคนยังไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ภายใน ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเขาจึงต้องพยายามด้วยความสามารถของเขาที่ภายนอก แต่ในตอนนี้เรามีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทับอยู่ภายในเราแล้ว เพื่อให้เราสามารถที่จะกระทำตามคำสอนของพระองค์ได้ เราเรียนแบบและเราก็เรียนรู้จากในพันธสัญญาเดิม ดาวิดตระหนักว่าเพราะความรักมั่นคงของพระเจ้า เพราะความสัตย์ซื่อของพระองค์ดำรงอยู่กับเขาเป็นนิจ ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเขา เขาสามารถที่จะฝ่าฟันได้ และไม่เพียงแค่ฝ่าฟันเท่านั้น สามารถที่จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าทำไมบางครั้งเมื่อเขาทำอะไรพลาด เขายังกลับมาอยู่ในเส้นทางของพระองค์ได้เป็นระยะระยะ ถึงแม้ว่าวิญญาณของเขาจะยังไม่ได้รับการบังเกิดใหม่ในตอนนั้น เพราะพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้แล้วว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้าความดีความรักของพระองค์ชักนำให้คนกลับใจ ดังนั้นไม่ใช่ทำเฉพาะในพันธสัญญาใหม่เท่านั้น พันธสัญญาเดิมความรักความดีพระกรุณาพระเมตตาของพระเจ้าก็ชักนำให้คนกลับใจได้ ทั้งหมดที่ปูมาตรงนี้เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนในทุกวันนี้เราไม่ได้ดำเนินชีวิตแค่อยู่ไปวันๆเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะได้ไปอยู่สวรรค์แล้วก็จบกันแค่นั้น เรามีงานมากมายที่จะทำอยู่บนโลกและงานให้กับที่พระเจ้ามีให้กับเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนไม่ใช่งานเฉพาะคนที่มีตำแหน่งไม่ใช่เฉพาะคนที่ถือไมโครโฟนไม่ใช่เฉพาะคนที่ต้องเดินทางไปรอบโลกและไปประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้นแต่งานที่พระองค์มีให้กับเรานั้นมีให้กับทุกๆคนไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆที่อยู่ข้างหลังเมื่อเขารับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าก็มีงานให้เขาทำเลยงานของเขาคือการนำเอาพันธกิจแห่งการคืนดีกันไปบอกให้กับคนอื่นได้รับรู้แต่เขาจะบอกได้อย่างไรหรือบางครั้งเราอาจจะมองว่าเราล่ะจะบอกได้ยังไงเราไม่ได้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะอะไรมากเหมือนกับบางคนเราไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเราไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ใครจะเชื่อฟังเราใครจะยอมฟังคำพูดของเรา ง่ายมากนิดเดียวพระเจ้าไม่ต้องการให้คุณมีตำแหน่งอะไรใหญ่โตมากก่อนถึงจะสามารถนำเอาพันธกิจการคืนดีกันนี้ไปให้กับคนอื่นได้พระองค์มอบให้กับเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์ทุกคนและเราทำได้ไม่ใช่เพราะเรี่ยวแรงไม่ใช่เพราะกำลังของเราเองแต่เราทำได้โดยพระองค์เราทำได้โดยผ่านทาง ความประพฤติของเราผ่านทางความดีความรักพระเมตตาพระกรุณาของพระเจ้าที่สำแดงผ่านทางชีวิตของเราเมื่อเราทำเช่นนั้นคนมากมายที่อยู่รอบตัวเราเขาจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาจะเห็นว่าเราไม่เหมือนเดิมเขาจะเห็นว่าอุปนิสัยใจคอเราต่างไปและเขาจะสังเกตว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ เขาจะเห็นได้ว่าเพราะเราเป็นคนที่มาคริสตจักรเป็นประจำทุกวันอาทิตย์และเป็นคนที่หยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาเราเป็นคนที่ยอมสงบใจยอมฟังพระเจ้าเรายอมที่จะละนิสัยเดิมๆเรายอมที่จะเลือกดำเนินตาม1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึงข้อ8คือดำเนินในความรักนั่นคือพระกรุณาและความดีของพระเจ้า เพราะว่าในข้อนั้นพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นความรักความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้ถ้ามีใครสักคนหนึ่ง เขาเห็นว่าคุณบกพร่อง และคุณก็รู้ตัวอยู่ว่าคุณบกพร่องแต่เขาอดทนกับคุณนานมาก เขาทำดีกับคุณต่อไปคุณรู้สึกว่านั่นคือความดีหรือเปล่าคุณรู้สึกว่าเขามีความกรุณาให้กับคุณไหม ถ้าใช่นั่นแหละคืออันเดียวกันกับที่พระเจ้ามีให้กับเขาผ่านทางชีวิตของเรานั่นคือการทำให้เราสามารถเป็นพยานฝ่ายพระองค์ได้นั่นเป็นการทำให้เราสามารถทำงานที่พระองค์วางเอาไว้ให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันและเมื่อเราทำเช่นนั้นเราตระหนักถึงความรักของพระองค์ที่สูงยิ่งขนาดนั้นเรานำมาปรับเปลี่ยนในเราในหนังสือโรมบทที่12ข้อ1ข้อ2ได้บอกให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจใหม่ เมื่อเราเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโดยการอ่านพระวจนะอ่านจาก1โครินธ์บทที่13เปลี่ยนแปลงตามที่พระองค์ทรงเป็นเลียนแบบอย่างพระองค์พระองค์มีใจอ่อนน้อมพระองค์เป็นคนที่สุภาพพระองค์เต็มไปด้วยความอดทนพระองค์เต็มไปด้วยความหวังความเชื่อในคนอื่นเมื่อเราเปลี่ยนอย่างนั้นความรักและความดีของพระเจ้าที่ดาวิดบอกว่ามีสูงเหมือนถึงเมฆถึงท้องฟ้าก็ดำรงอยู่ในเราเช่นเดียวกันและจะฉายส่องผ่านทางชีวิตของเราไปยังคนอื่น เท่านี้เองการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราก็จะไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตไปวันวันหนึ่งรอวันหนึ่งที่เราจะไปสวรรค์หรือรอว่าเราจะต้องมีตำแหน่งสูงๆก่อนถึงจะสามารถออกไปแบ่งปันข่าวประเสริฐให้กับคนข้างนอกได้ คุณสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีพื้นเพมายังไงไม่ว่าคุณจะสีผิวแบบไหนแต่งตัวแบบไหนอายุเท่าไหร่ถ้าเพียงแต่คุณยอมปรับเปลี่ยนตระหนักถึงความดีซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ความเข้าใจซาบซึ้งตรงนั้นและนำมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและให้มันทำงานผ่านทางเราไปถึงคนอื่นชีวิตของเราจะสามารถเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ได้อยู่เสมอให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะและให้เราปฏิญาณตัวเองถวายตัวเราเองให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่พอพระทัยพระองค์ให้เราปรับเปลี่ยนความคิดจิตใจใหม่เพื่อให้พระองค์ได้รับพระเกียรติในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นและเพื่อที่คนอีกมากมายจะสามารถมาถึงความจริงของพระองค์มาถึงความรอดได้รับพระพรอย่างมากมายและเราจะได้ไปร่วมมีความสุขกับเขาอยู่ด้วยกันในสวรรค์ด้วยในวันหนึ่งให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ผ่านทางกษัตริย์ดาวิดเรารู้แล้วว่าความรักมั่นคงของพระองค์แม้ขนาดในสมัยก่อนนั้นพระองค์ยังไม่ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ภายในแล้วมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบุคคลที่ดำเนินตามอย่างพระองค์ทำได้อย่างใจชอบพระองค์ก็ตระหนักได้ว่าความรักความเมตตาของพระองค์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนและความรักความเมตตาและพระคุณของพระองค์ได้ชักนำให้เขาได้กลับมาจากเส้นทางที่เขาผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งเราในขณะนี้มีพระวิญญาณของพระองค์อยู่ภายในเรามีความช่วยเหลืออยู่ภายในสิ่งใดที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนเรารู้ว่าเรามีพระวิญญาณของพระองค์และพระวจนะของพระองค์ในการช่วยเหลือเราเมื่อเราทำได้ตามนั้นเมื่อเรารู้จักบังคับตนและเราได้ซาบซึ้งในความรักของพระองค์เราเลือกที่จะกระทำตามเส้นทางที่พระองค์ได้วางเอาไว้และแบบอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ได้วางเอาไว้เรารู้ว่าชีวิตของเราจะก้าวสูงขึ้นชีวิตของเราจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์และเป็นพระพรให้กับคนเป็นอันมากขอบคุณที่พระองค์ทรงทำงานและให้พระสิริของพระองค์ฉายส่องผ่านทางชีวิตของทุกๆคนเพื่อที่คนที่เข้ามาในชีวิตของเขาและผ่านมาและแวดล้อมชีวิตของเขาจะสัมผัสได้ถึงความรักและความดีของพระองค์และเขาเหล่านั้นจะกลับใจเข้ามาอยู่ในเส้นทางของพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของเราทุกคนจะเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ได้อยู่เสมอลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน